สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยถึงพระหลวงปู่ดู่รุ่นหนึ่ง
ครับ
พิมพ์หนึ่ง
พิมพ์หนึ่งที่อยู่ในความครอบครองของ โจ๊กพระงาม โจ๊กพระงามและอาจารย์
ไกรสอน
ไกรสอนปักกิ่งซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีที่เรามาเยี่ยมศูนย์พระงามสยามประเทศสาขา 9 ที่ตึกแดง สาขาที่ 8 อยู่ที่ตลาด ศูนย์พระเครื่องเมืองทองธานี
เมืองทอง
อ่ะอันนี้พระนี้เป็นพระอะไรอธิบายนิดหน่อยว่าที่มาของพระอย่างนี้
อันนี้ องค์สี่เหลี่ยมนี้เป็นพระเหนือพรหม
เป็นพระเหนือพรหม
ครับ
พระเหนือพรหมทำไมเขาสร้างรุ่นนี้หรือยังไงทางวัดมอบให้
พระเหนือพรหมตามประวัติการสร้างมาคือ พระพุทธเจ้า เขามีการพนันกับพระกาพรหม ว่าใครจะเก่งที่สุด พระพุทธเจ้าเนี่ยเขา เสกตัวให้เล็กที่สุดแล้วไปหลบอยู่ในมวยผม ของพระกาพรหม ครับ พระกาพรหมนี่ เสกเล็กแค่ไหนไปอยู่เม็ดทรายเม็ดหินอยู่ในมหาสมุทรพระพุทธเจ้าหาเจอ แต่พระกาพรหมหาพระพุทธเจ้าไม่เจอ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยเรียกว่าพระเหนือพรหม
ครับก็เลยสร้างเป็นพระพุทธเจ้าเหนือพรหม
พระพุทธเจ้าเหนือพรหม
ครับ
ตอนนี้เนี่ยหลวงปู่ดู่จะมอบพระนี้ให้ใครเป็นยังไง
เป็นลูกศิษย์ที่ไปนั่งกรรมฐาน
จะได้พระนี้มา
ครับ1 วัน 1 องค์
ถ้าไม่จำกัดคนที่นั่งกี่วันก็ได้เท่าจำนวนองค์
ครับไม่
3 วัน
อย่างไปคนหนึ่งวันหนึ่งก็ได้มาองค์หนึ่ง คือเป็นกุศโลบายของหลวงปู่ว่าให้ไป
คนเข้าวัด
นั่งกรรมฐานครับ
โอเคแล้วข้างหลังพระพิมพ์หลวงปู่ทวดนี่เป็นอะไร
เป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูสร้างไว้เหมือนกัน
ครับผม
หลวงปู่ดูจะสร้างพระไว้หลากหลายพิมพ์ เพราะว่า ลูกศิษย์คนไหนที่ห้อยพระอะไรไปถ้าสวยถูกใจหลวงปู่ก็จะขอไปกดพิมพ์ไว้
ขอกดพิมพ์ไว้ขอผมพิมพ์ไว้หมดเลย
ครับ
โอเคหมอไกรสอนนี่อะไร
อันนี้ก็พระเหนือพรหมพิมพ์ใหญ่
พระเหนือพรหมพิมพ์ใหญ่ อันนี้นะครับพระเหนือพรหม
ถ้า พระเหนือพรหมหรือพระของหลวงปู่ดูถ้าเอาไปขึ้นคอแล้วสวดมนต์ทุกวัน พระเม็ดพระธาตุจะเสด็จครับ
ครับผม
นี่จะขึ้นแล้วนี่พระธาตุ
อ๋อนี่พระเหนือพรหมนะครับ อ้าวรูปอ๋อรูปพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับผมอยู่ข้างบน
ครับผม แต่อันนี้เนี่ย ไม่ค่อยสวยเลยไงอาจารย์
ไม่สวยครับพระยุคเก่าๆจะไม่สวย
พระยุคเก่าๆจะไม่สวยเลยนะครับ
ครับ
นี่จะหักง่ายไหมเนี่ย
ครับ
หักง่ายไหม
ง่าย
พระหักง่าย จะโจ๊กได้มาจากใคร
เป็น คนป่วยที่มารักษา
กับหมอไกรสอนที่วัดชุมพล
กับหมอไกรสอนเขาถวาย ไว้ให้วัดชุมพล ครับ
ถวายให้วัดชุมพลเอาไว้ใช้เพื่อที่จะให้ประชาชนได้เช่าบูชา
อ่า ใช่ครับ
ไปแล้วก็เอาเงินตรงนั้นไปใช้ไปจ่ายประโยชน์ในวัด
ใช่ครับ
ครับผม เปิดไว้ที่องค์เท่าไหร่
ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ 15,000 พิมพ์เล็ก 10,000 พิมพ์กลาง
อันไหนพิมพ์
10,000 ครับแล้วก็หลวงปู่ทวดองค์เล็กๆองค์ละ 2,000
องค์ละ 2,000
ครับผม
เพื่อเอาเงินไปสนับสนุนตามวัตถุประสงค์ของทาง
ทางวัด
โยมมาถวายไว้
ครับ
ตอนนี้เบอร์โทรที่นี่เบอร์อะไร เบอร์โทรโจ๊ก
ของผม 064 159 1991
ครับ ก็มีทั้งที่ศูนย์พระทั้งที่ร้านพระงามสยามประเทศสาขา 9ที่ตึกแดงสาขา 8ที่ตลาดเมืองทองธานีถ้าใครจะให้ไปไปที่วัด
วัดชุมพลครับ
ชุมพล ตรงสถานีรถไฟบางปะอินไปได้ทุกวันไหมที่วัดมีขายทุกวันไหม
เพราะที่วัดไม่มีนะ
ที่วัดไม่มีหรอ
ครับหลวงพ่อให้มาหมด
หลวงพ่อให้มาหมดประมาณ
เนาะ
ยัง
300-400 องค์อยู่ผม
เหลือ คือมาวันนี้ไม่ได้ตั้งตัว
ครับ
ยังเหลืออยู่400กว่าองค์
ยังเหลือมีประมาณ400องค์ทั้ง
ครับครับ
หมดนะครับที่ญาติโยมที่เขาป่วยแล้วก็มา
คนเดียวนะเนี่ย
คนเดียวเลยเหรอ
ครับเขา ไปนั่งกรรมฐานทุกวัน
ครับ
30 ปี
อ๋อนี่คนป่วยคนนี้เขาได้รับจากมือหลวงพ่อเลย
คือเขาจะใส่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาจะใส่อยู่ในพานอ่ะตอนทางออกอ่ะออกมาก็หยิบได้องค์หนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
หลวงปู่ก็จะบอกว่าถ้าโลภเยอะก็รวยเยอะ
<laughs> เดี๋ยวว่าถ้าโลภเยอะๆก็รวยเยอะนะเอาพาไปนะครับผม เขาพูดเหมือนประชดไว้
ถ้าโลภเยอะก็รวยเยอะเด็กครับครับถ้าโลภเยอะก็รวยเยอะ
ครับ
เออ
ครับผม
ก็เลยมีแต่คนหยิบองค์เดียวองค์เดียวไงไม่มีใครเอาเยอะ
ถ้าเอามาไว้เยอะๆสมัยนี้มีเยอะก็ขายได้เยอะก็รวย
ตอนนั้นหมออาจารย์หลวงปู่ดูก็บอกอยู่แล้วโลภเยอะก็รวยเยอะแต่คนไม่กล้าหยิบ
ใช่ครับ ไม่กล้าหยิบ
นี่
หนึ่งอาจจะประชดสองอาจจะกุศโลบายอะไรสักอย่าง
ก็เอาแล้ว <laughs>
ก็สนใจก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ
ยังมีอีกหลากหลายพิมพ์คือวันนี้ไม่ได้ทันตั้งตัวว่าจะได้ออกคลิป
ครับ ครับ
ถ้าได้ตั้งตัวคลิปหน้าจะมีให้ดูเยอะแยะ
อ่ามีทุกพิมพ์
ครับผม ครับ
อันนี้เป็นขุนแผนเคลือบอันนี้น่าจะเป็นปีพ.ศ. 2529
ของวัด
ของวัด
ไทยชุมพล
ของหลวงปู่ดูสร้างเหมือนกัน ครับ
อ๋อมีไม่เยอะเนี่ย
อันนี้ได้มาแค่องค์เดียว
ได้มาแค่องค์เดียว เปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
นี่ 4,500
เปิดไว้ 4,500 ได้มาองค์เดียว
ครับ ครับ
อืม
ทันไหมเนี่ย
ทัน หลวงปู่สู่หลวงปู่ดูเสียพ.ศ. 2532
ครับอันนี้
31 32ประมาณนี้
ไอ้พระหลวงปู่ดูนี่เจ๋งทางไหน
คือคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าคือเป็น มีจิตของหลวงปู่ทวด ครับ แล้วก็อยากได้อะไรให้ขอหลวงปู่ ขอพระเหนือพรหม บอกมาอย่างนี้
ถ้าอยากได้อะไรขอพระเหนือพรหม
ครับ
อันเนี้ยผมขอได้ไหม
ได้
เพราะผมไม่ขอพระเหนือพรหมผมขอพระเลย
ให้
ครับ
<laughs> ถ้าขอก็ต้องให้
ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ